พวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ ประธานกรรมการบริษัท
อืม
YLG Bullion International นะคะ คุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ ทองจะเป็นจะเป็นสินค้า
สวัสดีค่ะคุณมรดงและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
ดูเหมือนทองจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเหรอคะหลบหลบไอ้อะไรฮะขึ้นดอกเบี้ยเอ่อเงินเฟ้อหลบเงินเฟ้อเหรอฮะ
จริงๆทองที่ขึ้นมาหลักๆเนี่ยนะคะ น่าจะมาจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ครั้งที่แล้วคาดการไว้ประมาณ
อืม อือฮึ
ห้าแสน เมื่อศุกร์ที่ผ่านมาแต่ผลออกมาแค่ สองแสน กว่า
อือฮึ
อันนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองคำเนี่ย
อือฮึ
สามารถที่จะดีดตัวกลับขึ้นมาได้
อือฮึอืม
แต่ต้องดูค่ะ ตั้งเมื่อเช้านี้ทองคำพยายามที่จะเทส หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ไม่ผ่านก็ย่อลงมา อาจจะต้องดูว่าทองคำเนี่ยจะกลับไปหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นโลเดิมของสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาไหม ถ้าไม่เนี่ยเราสามารถดีดผ่าน
อือฮึ
หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปได้ ก็เชื่อว่าทองคำมีโอกาสที่จะไปต่อ
อืม
แต่
อืม
เอ่อ เชื่อว่าสัปดาห์นี้ทองคำน่าจะไปไม่ไกล เราให้แนวรับอยู่ที่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็แนวต้านอยู่ที่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เพราะว่าเราเชื่อว่าทองราคาทองคำน่าจะคอยความชัดเจนของการประชุมเฟดในวันที่
อืม
สิบสี่ สิบห้าที่จะถึงข้างหน้านี้ว่า
อืม อืม
เอ่อ นายเจอโรมพาเวลจะมีการประกาศเพิ่มการลด เอ่อ คิว อี ไหม แล้วก็จะมีการพูดถึงนโยบายดอกเบี้ยหลังจาก คิว อี จบไปแล้วจะมียังไง อันนี้เป็นปัจจัยหลัก เอ่อสัปดาห์นี้ตัวเลขสำคัญสำคัญก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการแกว่งตัวของทองคำน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มาดูว่านักวิเคราะห์ในตลาดโลกเนี่ยหลายหลายหลายที่เนี่ยเขามองมีมุมมองกับทองคำยังไง
อืม
เราหยิบยก ที ดี Security นะคะ เป็นโบรกที่อยู่ในวงการทองคำจริงๆเนี่ยเขาก็ประเมินว่า
อืม
เขาเชื่อว่าปีหน้าทองคำน่าจะกลับขึ้นมา test หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็น่าจะอยู่ใน range หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นไตรมาสแรก
อืม
สาเหตุหลักๆก็เนื่องมาจากว่าในไตรมาสแรกยังไม่มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ทีนี้
อืม
อืม
อยู่ที่สัปดาห์นี้จริงๆว่าประธานเฟดมีการเพิ่มการลด คิว อี ไหม
อืม
ถ้ามีการเพิ่มการลด
อืม
คิว อี ทองคำก็อาจจะอยู่ในระดับสูงได้แค่ครึ่งปีแรก
อืม
แต่ถ้ามีการเพิ่มการลด เอ่อ คิว อี จริงๆ อาจจะเหลือแค่ไตรมาสแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นโฟกัสได้
อืม
แล้วก็มองว่าหลังจากมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ย เอ่อ ไตรมาสถัดไปก็จะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยลำดับ
อืมโอ้แสดงว่าปีหน้าอาจจะไม่ใช่ปีที่เหมาะสำหรับการลงทุนทองคำใช่ไหมคะคุณพวรรณ์หรือว่าถ้าจะรีบรีบลงทุนก็ต้องช่วงนี้ก่อน
อืม
<laughs> ก่อนที่จะมีการลด
จริ
ค่ะ
จริงๆนักลงทุนที่ลงทุนทองคำเนี่ยถ้าไม่ใช่นักลงทุนนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวสังเกตได้ว่า
ค่ะ
ทองคำแกว่งปีละสามร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นถ้าจับจังหวะดีๆแล้วเข้าในจังหวะที่ดีแล้วออกในจังหวะที่ดีก็
อือฮึ อ๋อ
อืม
สามารถทำกำไรได้แต่มุมมองในระยะไกลเมื่อไหร่ที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เชื่อว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีความด้อยความสำคัญลงไป
อืม อืม
แต่มีนักวิเคราะห์จากเอ่อบิกุซ่าเขาก็มาพูดในลักษณะที่ว่าเขาเชื่อว่าทองคำเนี่ยถึงจะด้อยค่าหลังจากมีการปรับขึ้นอัตราอัตราดอกเบี้ยไปก็จริง แต่ก็มองว่าเอ่อ Central Bank หลายๆที่ก็ยังเอ่อมองว่าทองคำเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งใช้เฉลี่ยต้นทุนใช้ balance พอร์ตได้
อืม อืม อืม
ซึ่งเชื่อว่าทองคำก็ยังมีการมีแรงเข้าซื้อจาก Central Bank ซึ่งเป็น
อืม
volume เยอะๆหรือแม้กระทั่งจากนักลงทุนที่มองว่า asset เสี่ยงเนี่ยเอ่อไม่ไม่น่าสนใจหรือเป็นการกระจายพอร์ตแล้วก็มองว่า
อืม
คนที่มี asset อยู่ในมือจะเป็นผู้ชนะเพราะว่าการถือเงินสดในขณะที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วมีสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยเขามองว่าจะจะเป็นผู้แพ้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
เขาก็ยังคงเชียร์ว่าการถือทองคำในขณะที่มีสภาวะเงินเฟ้อเยอะๆสุดท้ายแล้ว สภาวะเงินเฟ้อตอนที่มีประกาศทองคำอาจจะได้ด้อยค่าในระยะต้นแต่ในระยะยาวนักลงทุนก็ควรจะกลับมาถือทองคำเป็น asset หลักค่ะ
อือหือค่ะแล้วในช่วงปลายปีแบบนี้คุณพวรรณ์พอมีข้อมูลไหมคะว่า
อืออืม
Central Bank ทั้งหลายนี้คือยังคงเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างอะคะ
อืม อืม
คือเรามองว่าโดยส่วนใหญ่ Central Bank ในกลุ่ม Southeast Asia เนี่ยนะคะ
อืม
ค่ะ
จะเป็นตัวที่เข้ามาซื้อเยอะอย่างปีนี้เนี่ยเก้าสิบสี่ตันมาจากเมืองไทย
อื้อฮือ
แถมมีสิงคโปร์มาอีกสามสิบกว่าตันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในกลุ่ม
อือฮึ
Southeast Asia ที่ถือเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งเขาเริ่ม concern กันว่าการถือ ยู เอส ดอลลาร์เยอะเกินไปเนี่ยเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้น asset ที่น่าจะถือและลดความเสี่ยงได้ทองคำนี่แหละค่ะน่าจะเป็นตัวตอบโจทย์
อืม
อืมค่ะค่ะอย่างพวก
อื้อฮือ
เอส พี ดี อาร์ บ้างล่ะคะคุณพวรรณ์
เอส พี ดี อาร์ เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมามีการลดนะคะ
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีการลดลงมาถึงหนึ่งร้อยแปด เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบหกตันจะสังเกตได้ว่าการลดของ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยในครึ่งปีหลังน้อยกว่าครึ่งปีแรกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เชื่อว่าจนถึงจุดหนึ่งก็น่าจะมีเอ่อนักลงทุนรายย่อยเข้ามาถือเพื่อ
อืม
balance พอร์ตค่ะเพราะว่าจากการที่เขาเอา
อืม
เอานักลงทุนหรือกลุ่ม fund manager เนี่ยเอาเอากองทุนหลายๆกองทุนมาเทียบแล้วเนี่ยกองทุนที่ให้ผลตอบแทนโดยที่มีการมีการถือทองตั้งแต่
อืม
ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ได้ได้ผลประโยชน์กับเอ่อเอ่ ผลกำไรมากกว่ากองทุนที่ไม่มีทองผสมอยู่
อืมอือ
อ
อือ
ื ม คือยังไงในพอร์ตเนี่ยควรจะต้องมีทองอยู่
อือ อือฮึ
ค่ะไม่มากก็น้อยอย่างน้อยเวลาหุ้นลงทองก็เฉลี่ยได้หรือเวลาขึ้นหุ้นขึ้นแล้วทองขึ้นก็สามารถทำกำไรได้มากขึ้นค่ะ
อืม
อือฮึ
อืมคุณพวรรณ์แนะนำว่าในทองในพอร์ตเราควรจะมีทองสักมากน้อยแค่ไหนคะสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ กับทิศทางที่กำลังจะไปในในทิศทางเนี้ยดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นแล้วก็
คือจริงๆค่ะ
อืม
คิว อี กำลังจะลดลดเร็วแบบเนี้ยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วที่สำคัญคือนักลงทุนเนี่ยเขาต้องรู้ว่าพอร์ตตัวเองเนี่ยเป็นพอร์ตเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแค่ไหน
ค่ะ เสียงมากหรือน้อยค่ะ
อื
เพราะฉะนั้นการ balance พอร์ตทองคำเนี่ย
ม อือฮึ
โดยที่เรามองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยถ้าถือ aggressive มากๆเอ่อด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ที่มีความเสี่ยงสูงมีการ balance พอร์ตถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้านักลงทุนที่เอ่อในพอร์ตมีพอร์ต อย่างไม่เยอะอย่างพวกบอนด์พวกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นถือทองคำด้วยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าได้ค่ะ
โอ
อืม อือ้ฮึ
โอเคนะคะทีนี้ ในกรณีอย่าง สัปดาห์หน้าแล้วที่จะมีประชุมเฟดนะคะคุณพวรรณ์ซึ่งตอนนี้ก็คาดหมายกันว่าเอาละน่าจะบอกชัดเจนมากขึ้นว่า
อือฮึ
คิว อี จะลดยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญต่อรอบไหมหรือว่าจะ มากกว่านั้นตรงนี้คุณพวรรณ์คิดว่าทองจะมีปฏิกิริยาอย่างไรคะ
ตอนนี้กระแสเริ่มออกมาว่าจะมีการลด คิว อี เพิ่มขึ้นโดยที่นายพาเวลเนี่ย
ค่ะ
ออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ว่าจะมีการลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญต่อเดือนเพราะล้านเหรียญต่อเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปตามคาดจริงๆเนี่ยทองคำ ก็น่าจะถูกกดดันแต่สังเกตว่าครั้งที่แล้วที่ประกาศลดครั้งแรกกดดันแค่วันเดียวเพราะว่าตลาดรับข่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เหมือนกันตลาดรับข่าวมาเรื่อยๆนักลงทุนเริ่ม
อืม อืม อ๋อ
เริ่มลดลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นการที่ถ้ามีการประกาศลดจริงๆแล้วมีการที่เอ่อทองคำมีการ drop จริงๆในช่วงประกาศถือเป็นจังหวะที่ดีเพื่อที่จะเข้าซื้อแล้วรอทำกำไรในระยะสั้นค่ะ
อืม อือฮึ
ค่ะโอเคถ้างั้นขอืคำแนะนำคุณพวรรณ์นะคะแนวรับแต่ละจุดนะคะแล้วก็ในกรณีว่าดีดขึ้นไปแต่ละจุดแต่ละต้านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อ ม
ค่ะแต่ช่วงนี้ไม่ไม่เหมาะที่จะถือยาวเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อือ
อืม
เอง
ฮึ
การถือทองคำก็คงทุกครั้งที่จังหวะทำกำไรได้ก็อยากให้ทำกำไร ระยะสั้นออกมาก่อนที่จะเข้าไปเข้ามา
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
นะคะอ่ะแต่ละแต่ละรับแต่ละต้านเป็นยังไงนะคะที่คุณพวรรณ์แนะนำ
อือฮึ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยทองคำอยู่ที่หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ
อืม
สี่แปดสิบห้าเมื่อเช้าไปทำไฮอยู่ที่หนึ่งพันแปดเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าทองคำย่อมาในจังหวะแรกเนี่ย
อืม
ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นจังหวะดีที่จะน่าน่าน่าจะทยอยสะสม
ค่ะ
จุด
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ลงมารับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สองหมื่นแปดพัน ก็เป็นจังหวะดีเหมือนกัน
อือฮึ
แต่ถ้าจะออกเนี่ยในในเรามองว่าตั้งสำหรับวันนี้น่าจะอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ถ้าถึง
ค่ะ
อือฮึ
จุดนั้นก็เป็นจุดทยอยทำกำไรระยะสั้นออกมาก่อนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ชะลอการขายแล้วรอจังหวะขายที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด คือหรือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
อื
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
มชัดมาก <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
<chuckles> ดี
อ่ะรอนะคะ ปรับกลยุทธ์กันไปนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คือตลาดก็เริ่ม
อืม